น่ากินทั้งเบิดนั่นล่ะสิซิมแต่ผักเด้อบ่ซิมตอนไก่เด้อ นี่จ้าเป็นไงคะพี่น้องขาอ่อมผักรวมจะว่ามีผักหยังแน่ๆหลายผักหลายชนิดมากมายผักป่าผักทะเลผักทะเลก็มีผักคะน้าทะเลผักหมทะเลผักบุ้งทะเลผักขะแยงทะเล ผักป่าก็จะมีกระเทียมโทนดอกกระเทียมป่ากวางตุ้งทะเล สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า MADAM HED MUSHROOM อยู่บ้านอีกแล้วจ้าพาเข้าครัวอีกแล้วนะคะวันนี้จะมาแนะนำเสนอเมนูอ่อมไก่เด้อจ้าเด้อซื้อสะโพกไก่โหนกน่องก็สะโพกหรือไหมพ่อแม่พี่น้องจ้าติดกันซื้อมาสี่สี่ขาสองแพ็คสิมาออมออมใส่หยังหูปะ ผักรวมของเราผักป่าผักทะเลอีกแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องโอ้ย ผักคะน้าทะเล ผักขมทะเลผักขะแยงทะเลผักบุ้งทะเลโอ้ยมีทุกผักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าตอนนี้น้ำก็เดือดปักปักปักแล้วนะคะอันนี้แฟนแฟนเป็นเฮ็ดให้ลูกชายเขามาตั้งไว้นี่นี่ไข่ดาวเป็นรูปการ์ตูนเราก็สรรหามากค่ะอันนี้เป็นรูปหมีพ่อแม่พี่น้องหมี <laughs> เราสั่งมาแล้วก็แบบว่ามาเฮ็ดมันสิเป็นพิมพ์นะแม่พี่น้องแล้วก็ ผัก ผักมากับสิมี กวางตุ้งฝรั่งเนาะกวางตุ้งฝรั่งยอดหัวไชเท้าฝรั่งแล้วก็กระเทียมโทนนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่จักว่าจักผักรวมอยู่ในนี่ล่ะมาบัดที่นี้ เราก็จะใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ พริกแกงจ้ะ พริกแกงถ้าเบิ่งเด้อเจ้าสิฉุน สองพอลูก พริกแกงกับมีพริกสดกับหอมแดงนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ฉุนอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นพริกเนาะจ้ะเนาะแพทย์บอกอยู่ว่าอัน ก็ยุ่งๆในจักหน่อยกลัวสิได้มาเฮ็ดแพทย์ว่าสิเฮ็ดตอนเขาเจ้าบ่อยู่บ้าน เราลูกเราเพิ่นเพิ่งไปหับลูกมาลูกไปนอนบ้านหมู่ เราก็อยากให้แพทย์ไปนำอีกแพทย์ว่าไปโลด ไปซื้อของแล้วก็เลยไป ฉันสิเฮ็ดกับข้าวมันสิฉุนฉันสิเฮ็ดคลิปไปนำกันไปนำกันเพิ่นว่า ไปหับลูกนำกัน ก็ความที่เราอยากให้เราไปนำนั่นล่ะ ใส่ไก่ลงไป แล้วก็รอให้เพิ่นเดือดเนาะปิดฝารอให้เพิ่นเดือดแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ผักกันเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ นึ่งข้าวเหนียวไว้แต่เช้าแล้วแต่ว่าข้าวเย็นเบิดแล้วกลัวสิแล้วเวียกแล้วงานพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว็น ยากอยู่เด้ ลูกเต้าใหญ่เบิดแล้วแต่ว่าก็ยากเวียกยากเรือนยากซ่านเฮานี่ล่ะพี่น้องจ๋าคนเฮามัน บ่ได้ไปเฮ็ดงานก็มีหลายหน้าที่คือเก่าเนาะ ไม่มีวันสิ้นสุด คำว่าเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนเนาะ ยุ่งตลอดเวลาโอเคจ้ะเดี๋ยวใส่เกลือลงไปนิดนึง ใส่เกลือลงไปว่าแพทตอนตำพริกแกงแพทลืมใส่เกลือ ใส่ลงไปหน่อยหนึ่งโอเคจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสกันเนาะ ให้เพิ่นเดือดอีกจักหน่อย เดี๋ยวปิดฝาไว้ ให้ไก่เขาสุก กำลังเดือดปักปักปักพี่น้องสองคนพ่อลูก แพทเปิดไอ้โต๊ะดูดมันเลยกินบ่ค่อยแห้งปานใดแต่ว่าตอนนี้ถ่ายคลิปก็ต้องฟ้าวปิดจ้ะนี่ เดี๋ยวเรามาใส่ผักกันเลยจ้า มาจ้าบัดนี้พ่อแม่พี่น้องจ้าเรียบร้อยแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิมาใส่ผักกันเลย ใส่ผักแล้วก็ปรุง ใส่ผักแล้วก็ปรุงเลยเนาะจ้ะเนาะ ใส่ผักลงไปเลยจ้า ไก่นี่สักสิบห้านาทีก็พอแล้วเด้อ เวลาเฮาอ่าคันแสเพิ่นสุกน่ะแม่พี่น้องจ้า ไก่ต้มแค่สิบห้านาทีก็พอต้มกับพริกแกง เพราะว่าไก่มันเป็นอ่าไก่บ่แม่นไก่บ้านแบบบ้านเฮาน่ะแม่พี่น้อง มันเป็นไก่อ่า ไก่บ้านอยู่แต่ว่าเป็นไก่บ้านแบบ บ่แม่นไก่เหนียวน่ะแหม มีทั้งกระเทียมโทน มีทั้ง ผักกวางตุ้งฝรั่ง มีทั้ง ยอดหัวไชเท้า คะน้าทะเล ผักขมทะเล ผักขะแยงทะเล ผักบุ้งทะเล โอ้ ดอกกระเทียมก็มีเด้อจ้ะเด้อ นี่ เบิ่งคะน้าทะเลเด้อสิว่า นี่ทำให้กินหน่อย ให้ดูหน่อยนะ ได้เลยค่ะ ทำกินอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะ แต่ว่าลางเทื่อพ่อแม่พี่น้องบางท่านก็อาจสิบ่ได้เข้ามาเบิ่งตอนเฮ็ดกินเนาะ เบิ่งเห็นคลิปเก็บก็ทำให้กินดูหน่อยจ้า <laughs> มาดามเฮ็ดประจำเด้อจ้ะเด้อ ทำบ่อยอยู่ เฮ็ดเทื่อก็เฮ็ดแบบหม้อใหญ่เลย อืม ล้าง อันนี้มันเป็นเศษพิงยงพิงเหงื่อเอาออกเด้อจ้ะเด้อ ลางเทื่อเฮาแนมบ่เห็น ล้างบักอย่างหลายน้ำนึงเลยนี่ แช่น้ำไว้เป็นไอ้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ มาล้างอีกสามสี่น้ำจ้ะ เพราะว่าอ่าผักทะเลมันมีทรายเนาะจ้ะเนาะ เราต้องล้างมันสะอาดเด้อพี่น้องเด้อ ไม่งั้นเดี๋ยว สิได้กินทรายเข้าไปนำเด้อ พอกันนั่นล่ะกับไอ้อิหยังนั่น หอยแมงภู่ สองพ่อลูกน่ะเบิ่งหนัง มันคือสิบ่ค่อยกินคือสิบ่ค่อยแห้งแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มาดามทาปากอยู่แต่ว่าบ่ได้ทาสีสีเข้ม แฟนซื้อลิปสติกมาให้ใหม่สีนูดออกชมพู มันก็เลยเป็นสีนี้นะจ๊ะ เรามักแนวใดเราก็ซื้อมาให้ เราก็ทาไป <laughs> ของใส่ของซอยส่วนโตอ่า แฟนแพทส่วนมากอันแพทสิบ่ค่อยได้ซื้อเองดอกเราซื้อให้ เพิ่นมักแนวใดเพิ่นก็ซื้อมา สุดเสิร์ชพวกนี้โอ้ยมีแต่เล่าสื่อพี่น้อง แพทถึงบ่ค่อยได้ออกไปหรือว่าเราอาจจะคิดว่า อันแพทบ่ค่อยได้มีเวลาไปบ่เราคือซื้อให้ หรือจั่งใดแต่ว่าไปซื้อเองลางเทื่อก็มีปัญหากันก็เลยบ่อยากไปซื้อเพราะว่าหยังพ่อแม่พี่น้องซื้อมาแล้วแล้วบ่ถูกใจ จั่งซี้นะ เพราะว่าแฟนแพทเพิ่นสิเป็นคนเรื่องมากในจักหน่อยเรื่องการแต่งตัว อ่า แต่งให้แบบเพิ่นมักบ่แม่นแต่งแบบเฮามักจั่งซี้นะพี่น้อง ก็แล้วแต่อัน มันก็แล้วแต่ของไอ้ มันก็คนเฮามันก็บ่คือกันเนาะ เพิ่นอาจสิมักให้เฮาแต่งตัวแนวนี้อิหยังจั่งซี้นะ แต่ว่าแฟนบางท่านเพิ่นก็อาจสิ บ่สนใจว่าเฮาสิเจ้าสิแต่งตัวแนวใด ก็ได้เบิดแต่ว่าของแฟนแพทเนี่ย เรื่องการแต่งตัวเรื่อง การแต่งหน้าเนี่ยเรามักที่สุด เราเรามักให้แพทแบบแต่งหน้าตลอดเวลาพี่น้องแต่งหน่อยแต่งหลายก็สร้างขอให้แบบว่ามี มีอ่ามีลิปสติกมี มีแนวอ่าทาแก้มให้มันแบบว่าบ่ซีดนะแม่พี่น้อง แล้วสิมักจั่งซี้ โอ้ ล้นอีกแล้วจ้ะ ล้นก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเขาก็ยุบเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ยุบ นี่เด้อผักบุ้งทะเล หรือว่าผักหมนั่นเองนะคะโอ้ย เอาเอาเข้าไปให้เจ้ายุบเข้าไปบ้านเบิดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย หล่นหม้อละล่ะ หม้อน้อยโพดหม้อใหญ่ก็มีก็ใหญ่โพดแล้วจะได้ซื้อหม้ออีกรุ่นหนึ่งอยู่เด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวจะได้ซื้อหม้ออีกรุ่นหนึ่งอยู่ เวลาเฮ็ดกับข้าวหลายๆเนี่ยจักหน่อยนะ มันสิได้บ่สุกแล้วหุกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเอาคะน้ามันเบิดผักอื่นก็บ่เป็นหยังเอาไว้แกงส้มได้แต่ว่าคะน้ามันแกงส้มบ่ค่อยได้ คะน้าเขามีรสขมนิดๆต้องอ่อม ค่อยอันนี้ ผักอื่นที่แพทใส่รวมๆกันมาเนี่ยโอ้ยแกงส้มได้เลยจ้ะ แต่คะน้าทะเลแพทบ่เคยลองแกงเนาะเพราะแพทคิดว่าเขามีรสชาติขมนิดนึงแพทก็เลย เพราะว่าแพทมีปลาอยู่ด้วยแพทสิแกงส้มอีกอยู่แพทได้ปลามา เอื้อยเพิ่นเฮ็ดงานอยู่โรงงานปลาเพิ่น เอาปลา มาให้แพทสั่งเลาไว้เองแหละแพทบอกว่าเอื้อยถ้ามีปลาเอามาให้อั่นแพทแหน่เด้อแพทสิมาเฮ็ดปลาส้มพ่อแม่พี่น้อง แพทสิเอามาเฮ็ดปลาส้ม ลูกสาวโทรมาให้หยัง มาต่อพ่อแม่พี่น้องเหลืออีกหน่อยนึงสิดันเอาให้มันเบิดนี่ล่ะ <laughs> ล้นหม้อล้นใจนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องเสื้อเจ้าแกงเป็นยังหลายธรรมดาแกงเพื่อหมู่เพื่อพวกเด้อพี่น้องผักเฮามีหลายๆเฮาก็จัดเข้าไปจัดเต็ม ผักเยอะแยะผักเก็บมาเป็นหอบเป็นหอบใส่เข้าไป ไก่บ่ได้ใส่หลายดอกใส่ผักหลายๆโตแพทเองก็บ่ได้มากินปานใดดอกไอ้ไก่หมูไก่เนื้อนี่หังบ่แตะเลยแต่ว่าใส่ไปเพราะเป็นพิธีพ่อแม่พี่น้องจ๋า ล้นหม้อล้นใจจริงๆเลยนี่บัดนี้ เอาให้มันล้นๆไปเลยนี่ อันนี้ใบกระเทียมโทนต้นกระเทียมโทนเด้อพี่น้องเด้อเอามาออมมันสิแซ่บแซ่บแกงส้มก็แซ่บ แต่ว่าคั่นส้มแล้วแต่ผู้มักแพทบ่ค่อยมักปานใดแพทเคยคั่นแล้วมัน ใบมันหยาบมากแต่ว่าคันดอกเพิ่นกำลังแบบทอดตุ้มๆอ่ะหลอกเอาแต่ดอกมาคั่นโอ้โหจังซี่เลยพี่น้องแต่ว่า ปัญหามีหลายเหลือเกินอุปสรรค เวลาหลอกพี่น้องเอ้ยทั้งห้องทั้งไห้เด้อแสบตา แสบตาบักคักอุ้ยพี่น้องเอ้ยแต่แสบคักเดี๋ยวใส่ข้าวคั่วปรุงรสลงไปนี่ก็โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะสิว่าจังไดดอก เน้นผักเยอะๆนะคะอร่อย ผ่อนไฟลงก่อนเด้อมันสิผักเฮาสิเละก่อนโอเคจ้ะ เน้นผักเน้นผักอุ้ย ผักเต็มหม้อเลยจ้ะอืม น่ากินมาก บ่ทันได้แล้วก็เป็นตาแสบแล้ว คะน้าเนี่ยเอามาออมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันแสบอีหลีเด้มันสิแบบ รสขมเขาจะหายไปเลยนะมันสิมีรสชาติแบบแสบเลยจ้ะ คะน้าน่ะ ลองเอาไปอ่อมดูนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องที่อยู่เดนมาร์กเห็นพ่อแม่พี่น้องเก็บกันหลายท่านอยู่จ้ะคะน้าทะเลเนาะก็แล้วแต่เพิ่นก็สิมีเมนูแซ่บของเพิ่นน่ะล่ะแต่ว่ามาดามอยากแนะนำนะ มาบัดนี้เฮามาปรุงรสกันด้วย น้ำปลา น้ำปลาสัก สาม สามทัพพีเด้อจะได้ยาทัพพีพูนเด้อประมาณสามช้อนโต๊ะก็ว่ากันไปเนาะ น้ำปลาเฮาใส่เกลือลงไปแล้วไง อ่าพ่อใหญ่ชู พ่อใหญ่ชูนิดนึงหรือว่าเยอะก็แล้วแต่นะคะนี่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ <laughs> พ่อใหญ่ชูค่อย แล้วก็ รสดีสักนิดนึงนะคะพี่น้องค่ะ รสดีสักนิดนึงแล้วแต่ผู้มักใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้อแต่ว่าแพทย์ว่ามันกลมกล่อมดีจ้ะใส่ลงไปแล้วมันมีความกลมกล่อม เสร็จแล้วก็น้ำปลาร้าไอ้ไหม้นี่ แซ่บที่สุดเลยเป็นในบรรดาปลาร้า ใส่ส้มตำหรือจะใส่ออมใส่แก้วได้เบิดเลย ปลาร้าอันนี้ประสงค์อีหลีของเพิ่นนี่ กินหลายรสก็บ่มัน บ่ถือใจซ้ำไอ้ไหม้แหมไอ้ไหม้นี่แซ่บหนึ่งทัพพีสองทัพพี สามทัพพีโอเคเดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่มนะคะ โอเคจ้าแล้วก็ ข้าวคั่วใส่ลงไปเลยนะคะ ข้าวคั่วใส่จัก
Nikolaj?
หนึ่ง สอง
Hvad?
สาม
Hvad?
สี่ ห้า หก เจ็ดเพราะว่าหมอใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มาดามแล้วเป็นคนบ่มาอ่านบ่บ่บ่มักบ่บ่หวงเครื่องปรุงเด้อปลาร้านี่ก็ถึงสิอยู่ผู้เดียวพ่อแม่พี่น้อง นี่ ขวดหนึ่งเนี่ยบ่ฮอดอาทิตย์แพทก็เบิดแล้ว เพราะว่าแพทกินประจำเห็นบ่แพทใส่แต่ละเทื่อบ่ได้กินได้เป็นเดือนเด้อพี่น้องกินบ่ได้เป็นเดือนนะคะ <laughs> ขวดหนึ่งกินเปลืองซื้ออยู่ผู้เดียวก็จริงแต่ว่าแพทเฮ็ดหลายเวลาแพทเฮ็ดแพทเฮ็ดเพื่อเพื่อนเพื่อหมู่นำจั่งซี้นะเนาะเป็นคนทำอะไรแล้วทำเยอะ ถึงสิอยู่ผู้เดียวลูกเต้าเพิ่นก็บ่ค่อยกินนำดอกน้องบอลเราก็บ่ค่อยกินดอกจ้ะน้องบอลเขาก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่หรอกโดนๆเขาสิกินนำซื่อๆเด็กน้อยอาหารการกินเขามาอยู่นี่เขาก็เปลี่ยนไปเนาะน้องพลอยยังบ่แตะเลยของแบบนี้ค่ะเพิ่นถามว่าแม่เฮ็ดหยังเฮ็ดอ่อมอีกแล้วบ่อุ้ยนินจามาแต่ทางใดเนี่ยนินจาวอรี่วะ
Yes, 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 yes.
สวัสดีครับแน่เห็นว่าก็ได้
สวัสดีครับ
<laughs> คือมือเพิ่นเก็บเนื้อเก็บโตนั่นแหละเวลาเราอยู่กับลูกเราเราจะเป็น feel นี่แหละพี่น้องแฟนแพทเนี่ยเห็นไหมพี่น้องขาอุ้ยน่ากินมากเดี๋ยวขออนุญาตคนให้เพิ่นเข้ากันก่อนเด้อคนอีกนิดนึงก็ได้แล้วค่ะคนอีกนิดนึงนะคะน่ากินมากโอ้โหผักเยอะๆนะลืมใส่ลูกโดดเนาะช่วงนี้มาดามกับบ่ค่อยเน้นเผ็ดปานใดเผ็ดกินเผ็ดบ่ค่อยได้แล้วพี่น้องแต่ปกติโรคส่วนตัวเลยคือชอบเผ็ดมากแต่กินแล้วมันลำบากท้องไส้พี่น้องมันเฮาแก่เฒ่ามาแล้วแพ้เป็นกรดไหลย้อนนำมันก็เลยต้องเพลาๆลงนิดนึงนะคะอุ้ยตาแสบแท้เนาะบัดเอ้าเดือดอีกจักหน่อยให้ข้าวคั่วแล้วอันนี้แน่จักหน่อยเอาเพิ่มไฟอีกสักนิดนึงขอชิมรสชาติหน่อยนะคะชิมรสชาติแล้วก็จะมาชิมให้เบิ่งคนอีหยังจะสิปรุงเทื่อเดียวได้เลยนัวพอดีเลยนัวปลาแดกเลยแหละนัวปลาร้าปลาแดกเลยแหละเนี่ยข้าวคั่วแล้วแตกจักหน่อยแบบว่าข้าวคั่วมันก็สิเป็นแบบน้ำข้นๆนะนะมันถึงอร่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องเอ้ยหม้อเนี้ยเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะคะนี่จ้าเป็นไงคะพี่น้องขาอ่อมผักรวมจะว่ามีผักอย่างแน่ๆหลายผักหลายชนิดมากมายผักป่าผักทะเลผักทะเลก็มีผักคะน้าทะเลผักหมทะเลผักบุ้งทะเลผักขะแยงทะเลผักป่าก็จะมีกระเทียมโทนดอกกระเทียมป่ากวางตุ้งทะเลหัวไชเท้ายอดหัวไชเท้านะจ๊ะเนาะอุ้ยอ่อมใส่ไก่แซ่บๆมาบัดนี้มาแซ่บๆนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าพดบกบกบนี่ มาเบ้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง สิมาซิมให้เบิ่งบ่ซิมหลายดอกซิมจักน้อยๆชิมนิดๆนะคะ แต่ว่า สิซิม มันก็น่ากินทั้งเบิดนั่นล่ะสิซิมแต่ผักเด้อบ่ซิมตอนไก่เด้อ แล้วก็สิเปิดโต๊ะดูดบ่ได้กินให้เบิ่งดนดอกพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอะไร สองพ่อลูกนั่น เขาสิเบิ่งโทรทัศน์กัน เขาก็สิรำคาญมาดาม เขาก็สิบ่กล้าเว้าเขาก็สิรำคาญอยู่นั่นล่ะพี่น้อง <laughs> มาบัดนี้ ข้าวเหนียวเฮาก็มีแล้วนี่ กระติบข้าวเหนียวหนึ่งข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้วนี่อืม อ่ะลูก มาเด้อบัดนี้มาเด้อมาเด้อ พี่น้องเอ๋ยอืม อืมมันนัวเข้ากันปิดก่อน ยืนกินนี่แหละขอโทษขออภัยสไตล์มาดามเด้อจ้ะเด้อ อืม เห็นเนาะ อืม อืมเห็นบ่ บ่ขม พอดีเลย กินน้ำน้ำเบาหลายคอแห้งพี่น้อง อืม อร่อยมาก อืม แซ่บ แซ่บบักคัก อันนี้ผักหอมเลยค่ะเด้อซีสปิแนท ผักหอม จักผักหยังแน่ๆล่ะ อันนี้กวางตุ้งแบบ ยอดกวางตุ้ง สีน้ำเพิ่นสิเป็นแบบนี้เพราะว่าหยัง สีอะไรข้างหน้า สีของผัก อืมก้านคะน้า ลูกชายน้องเฮ็ดการบ้าน สิแล้วแล้วล่ะ <laughs> รบกวนสมาธิลูกพี่น้อง ไปนอนบ้านหมู่มา อัน ผักบุ้งทะเลนะมันจะเอาไปหาเก็บกินเด้อมันมันแสบผัก เอาไปผัดเอาไปแกงต้ม เอาไปออม ต้มจิ้ม ไปหนึ่งได้เบิด แซ่บเบิด มื้ออื่นมาตามก็สิห่อข้าวเหนียว ห่อออมไปกิน ก็สิตักไปให้หมู่นำ เห็นบ่ลูกขนาดพ่อแล้ว เพราะว่ามันกินพริกไงพี่น้อง สิแล้วล่ะลูก ยอดคะน้า เข้ากันขนาด เกลี้ยงตับ ปิดคลิปแล้วสิตักไปกินเป็นกิจจาลักษณะต่อ <laughs> ไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนนะจ้ะเด้อรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย